สวัสดีครับ พบกับผม DTK Tactical นะครับผม วันนี้เราอยู่กับไฟฉายยี่ห้อ Streamlight นะครับผม รุ่น ที แอล อาร์ หนึ่ง HL นะครับผม นี่ครับผม เราจะมาดูกันครับผมว่าข้างในกล่องมันมีอะไรบ้าง เปิดออกมาเลยครับ อยากจะบอกว่าไฟฉายผมก็เปิดใช้มาได้สักพักนะครับผม เพิ่งจะเอามารีวิว นี่ครับ ก็จะมีตัวไฟฉายครับผม แถมถ่านมาให้เราสองก้อนครับผม นี่ครับ ยี่ห้อถ่านจะเป็นถ่าน ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ นะครับผม หาซื้อได้ตามเซเว่นครับผม ร้านสะดวกซื้อ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมครับ ไว้เปลี่ยนใส่กับปืนรุ่นต่างๆครับ จะเป็นตัวใส่รางครับ มีหลายยี่ห้อให้เลือก ถ้าติดมากับไฟฉายก็จะเป็นยี่ห้อ จี แอล นะครับ จะเป็นยี่ห้อก๊อกครับผม คู่มือครับ เราคงไม่ต้องดูนะครับ แถมสติกเกอร์มาให้ เราจะมาดูไฟฉายกันครับ นี่ครับรูปร่างของมัน ตัวไฟฉาย Streamlight รุ่นนี้ครับผม body ของเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับผม อลูมิเนียมเกรดดีเลยแหละ ให้กำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพัน ลูเมนนะครับผม นี่ครับ หนึ่งพัน ลูเมน น้ำหนักของตัวนี้ครับ ไม่รวมถ่านนะครับผม จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้า กรัมนะครับผม ไม่รวมถ่าน ถ้าเราใส่ถ่าน เข้าไปด้วยสองก้อนนี้ครับผม น้ำหนักจะตกอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสองกรัมนะครับผม สำหรับคนที่ อยากรู้ว่ามันหนักมันเบาแค่ไหนก็น้ำหนักก็จะประมาณประมาณนี้นะครับผม เรามาลองใส่ถ่านดูครับ การเปิดใส่ถ่านก็นี่ครับ ง้างตรงนี้ขึ้นครับ ดึงออกมาครับ ใส่ถ่านเข้าไปครับ มันจะมีลูกศรบอกสัญลักษณ์บอกนะครับว่าฝั่งนี้ใส่แบบไหน ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นเอา ด้านลบเข้าไปนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเอาด้านบวกเข้าไปนะครับ ด้านบวกครับ วิธีการปิดครับ ทำเหมือนเดิมครับทำย้อนกลับ โดยเอาเอาตูดเข้าไปก่อนนะครับนี่มันจะมีล็อกของมัน ปิดเข้าไปครับ หลังจากนั้นเราก็ ง้างตรงนี้ครับ ดูนะครับ นี่เป็นการปิด เรียบร้อยครับผม การถอดเข้าถอดออกจะเป็นการหมุนนะครับ หมุนหมุนหมุน ฟังก์ชันครับผม มาดูกัน กดลง หรือว่ากดขึ้นฝั่งนี้ครับ จะเป็นไฟสว่างค้างไว้ครับผม เปิดค้าง กดลง ตัวนี้ก็ได้ครับ กดลง ถ้ากดลงเฉยๆ กดปล่อยกดปล่อยครับผม จะเป็นการเปิดปิด อันฝั่งนี้จะเป็นกดแช่ครับ เปิดแช่ พูดผิดขออภัยด้วย เปิดแช่ กดสองครั้ง กดสองครั้งจะเป็นการ เปิดไฟสโตรกนะครับ นี่ครับ สโตรกฟึบฟึบ จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งครับ ก็คือการปิด ปิดสโตรกของเราครับผม กดลงสิบครั้งครับผม มันจะเป็นการปิดไฟสโตรก หรือว่าปิดไฟกระพริบ เราจะมาลองใส่กับปืน ก๊อกสิบเก้าก่อนนะครับผม การใส่ก็ ใส่เข้าไปได้เลยครับผม เพราะว่า ตัว ตัวนี้ยังเป็นของก๊อกอยู่ครับ มันก็จะใส่พอดีเลย การใส่ก็กดครับ กดปุ๊บ แล้วก็เอาใส่กับรางของมันครับ ตัวล็อกของราง หลังจากนั้นก็หมุนครับ หมุนเข้าครับ ประมาณนี้ก่อนครับ ปืนเคลียร์นะครับ นี่ก็จะเป็น รูปทรงครับผม ถ้าเราใส่กับก๊อกสิบเก้า ก็จะมีโผล่มาครับผม นิดนึง ไม่นิดเลยโผล่มาเยอะเลยแหละ ข้อเสียของการที่เราใส่ไฟฉายโผล่นะครับผม นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ คราบเขม่าครับผม เวลาเรายิงออกมา ติดหมดครับ ติดยันตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเช็ดออกแล้ว เช็ดออกมันก็ยังมีรอยครับ ต่อไปครับผม เราจะไปใส่กับ ปืน ซิก พี สามสองศูนย์ นะครับ เคลียร์นะครับผม นี่เห็นไหมครับ ถ้าไม่ใช่รางของมันครับ มันใส่ได้ก็จริงครับ แต่มันจะมีระยะว่างพอสมควรนิดนึงครับ ถ้าไม่ใช่รุ่นของมัน ถามว่าใส่ได้มันก็ใส่ได้ครับผม แต่แนะนำว่าให้เปลี่ยนตัวนี้ดีกว่าครับ ถ้าจะใส่กับรุ่นอื่น ก็คือเปลี่ยนตัวยึดรางใหม่ครับ เป็นของยี่ห้อ พี สามสองศูนย์ ครับ มีมาให้ครับ หมุนครับ มาดูรูปทรงของ พี สามสองศูนย์ ครับ นี่ครับ สวยงามเหมือนกันครับ โผล่มาเท่ากันครับกับก๊อกสิบเก้า ต่อมาจะเป็น โอ แซด ไนน์ นะครับผม ขนาดเท่ากันกับก๊อกสิบเจ็ดนะครับผม นี่ครับ ถ้าเราใส่กับก๊อกสิบเจ็ดนะครับ มันก็จะปรับได้หลายระดับเลย เพราะว่ากระบอกมันยาว ลำกล้องยาว ปืนเคลียร์นะครับ จะออกมาประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าระดับนี้ก็ได้ครับ ถ้าใส่กับก๊อกสิบเจ็ดของเรามันก็จะพอดีเลยนะครับผม นี่ครับ ตัวไฟฉายกับลำกล้องก็จะเท่ากันนะครับ เหมาะกับ แนะนำว่าเหมาะกับก๊อกสิบเจ็ดมากกว่าครับ การใช้ก็นี่ผมถนัด ถนัดมือซ้ายครับ การใช้ก็ เวลาจะใช้ก็นิ้วโป้งกดครับ หรือว่าฝั่งนี้ก็ได้ นิ้วชี้ ได้เหมือนกันครับ สำหรับใครที่สงสัย ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาถามดูนะครับผม ผมก็จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม วันต่อไปจะมารีวิวอะไรก็ คอยติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม